คุณหมดหวัง หมดพลัง หมดไฟ เบื่องานอยู่ใช่ไหมครับ ได้เวลาแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับ เรามาจะต้องเปลี่ยนทัศนคติตัวเองกันใหม่นะครับนะ พยายามให้กำลังใจตัวเองหน่อยนะครับนะ ผมมีหลายวิธีที่จะทำให้คลายเครียดและสร้างกำลังใจให้กับตัวเองบ้างนะครับ เรามาปรับเปลี่ยนใช้ดูนะครับ วิธีที่หนึ่งนึกถึงตัวเองอยู่เสมอนะ ไม่ได้หมายความว่าให้นึกถึงแต่ตัวเอง แต่ให้นึกถึงผลลัพธ์ที่ตัวเองทำไปว่ามันจะเกิดผลดีหรือเกิดผลร้ายนะครับ ไม่ว่ามันจะมีเรื่องหนักๆหนาๆอะไรแค่ไหนนะครับ อย่าท้อแท้และอย่าหมดกำลังใจนะครับ ให้นึกถึงตัวเองมากๆนะ ให้นึกถึงผลลัพธ์ที่พึงจะได้ให้มากๆ พยายามอดทนอดกลั้นให้มากๆหน่อยนะครับนะ นึกถึงตัวเองมากๆหน่อยครับว่าที่กระทำไปแล้วมันสร้างผลดีหรือสร้างผลเสียให้กับเราได้นะ ทบทวนให้ดีๆหน่อยนะครับ ข้อที่สองนะครับ เรายังมีเรื่องดีๆอีกเยอะนะฮะ อย่าคิดว่าเฮ้ยตัวเราไม่มีอะไรดีเอาซะเลยนะ ตัวเราทำอะไรมันก็ไม่ได้ดีสักอย่างนะครับ มันจะทำให้เราบั่นทอนสุขภาพจิตเราซะเปล่าๆนะครับนะ เราจงพร้อมจะภูมิใจในสิ่งที่เรามีอยู่ อย่าคิดว่าเฮ้ยเราไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ เรายังมีดีๆมากกว่าคนอื่นอีกมาก เรายังมีดีๆมากกว่าคนอื่นอีกเยอะนะ พยายามคิดในแง่ที่ดีเข้าไว้ พยายามคิดในแง่ที่บวกเข้าไว้ อย่าคิดลบนะ มันจะ หมดหวังหมดกำลังใจไปซะเปล่าๆนะครับ ข้อที่สามนะครับ หาคนข้างกายที่มีความเข้าใจเรามากเป็นพิเศษ พ่อแม่เพื่อนฝูง พี่น้องหรือครอบครัวนะครับ อย่าคิดว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนะครับ เรายังมีพ่อ เรายังมีแม่ เรายังมีครอบครัว เรายังมีเพื่อนที่เข้าอกเข้าใจมาพูดคุยมาปรึกษาหารือกันได้บ้างนะครับนะ ลองไปพูดคุยปรึกษาหารือกันดูสักหน่อยถึงแม้เพื่อนเราไม่เยอะแต่เขารับฟังความคิดเห็นดีๆกับเรา มันทำให้เราระบาย มันทำให้เราผ่อนคลายลงไปได้เลยครับนะ ข้อที่สี่นะครับ ทบทวนเรื่องดีๆที่ผ่านมาลองนึกถึงอดีตดีๆที่เราประสบความสำเร็จที่ผ่านมาลองดูรูปเก่าๆที่เราสร้างและเราประสบความสำเร็จนะ มันจะมันทำให้เรามีขวัญทำให้เรามีกำลังใจขึ้นอีกเยอะเลยนะ พยายามหยิบเรื่องที่ดีเรื่องเก่าๆที่เรา ฝ่าฟันมันไปได้นะฮะ แล้วคุณก็ต้องฝ่าฟันมันไปได้อีกในภายข้างหน้านี่ครับ มันจะทำให้เรามีแรงผลักดันฮึดอึดสู้ต่อไปก็ได้นะครับ ข้อที่ห้า พยายามศึกษาสมาธิหน่อยนะครับนะ และแนวธรรมะสักนิดนะครับ มันทำให้เรามีสติ มันทำให้เรามีสมาธิ พอจิตเรานิ่งเราจะได้ทบทวนนะ แล้วก็มีระเบียบมีขั้นตอนหน่อยครับ ฝึกสมาธินะ หรือศึกษาแนวธรรมะนะ มันจะทำให้เราคิดได้คิดออกใจเรานิ่ง พอใจเรานิ่งแล้วมันคิดได้คิดออกแล้ว มันจะทบทวน มันจะ ทำตามระเบียบตามมีระเบียบมีขั้นตอนมีแบบแผนขึ้นมาอีกมาก มันจะทำให้ชีวิตมันมี นิ่งขึ้นเยอะ มันทำให้เรามีทางออกมีทางไปขึ้นอีกมากเลยครับ ลองทำดู ลองไปปฏิบัติดูนะครับ ได้มากได้น้อย ถ้าคุณทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมพี่แดงแรงบันดาลใจนะ จะมาพูดปลุกขวัญปลุกกำลังใจในยามที่คุณท้อแท้เบื่อหน่ายอยู่เรื่อยๆนะครับ มา มาสร้างขวัญสร้างกำลังใจสร้างลูกฮึดสร้างลูกอึดอีกสักปั้งหนึ่งเลยครับ ครับ ถ้าชอบก็กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ